โอเค ก็คือว่า พี่มีนเพิ่งเปิดไปตอนที่เรามาญี่ปุ่นกันวันแรกทีเนี้ยปิงตอนนั้นไปแบบไปช็อปอะไรเงี้ยแล้วแบบ พี่มีนก็แบบอยู่กับปิงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าคู่เนี้ยสวยซึ่งปิงก็คิดว่าคู่นั้นสวยปิงเลยซื้อคู่นั้นอะมาหนึ่งคู่แล้วปิงอะก็ซื้ออันนี้มาอีกหนึ่งคู่แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยเพราะปิงก็ชอบเหมือนกันพี่บอกสวยดีอะไรเงี้ยแต่ว่าปิงซื้อมาคือเขา max แค่29เซนติเมตรปิงก็โอเค29ปิงลองใส่ดูแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันยังหลวมๆอยู่อะ ไม่ได้หลวมอะไรแต่ปิงว่าได้ปิงเลยซื้อคู่นี้มา โอเคเดี๋ยวเราจะเอา เดินให้พี่มีนกันนะ
เอ้ยนั่งตรงไหนนั่งตรงไหนพี่นั่งตรงไหน
ให้
เฮ้ย วันเกิดเหรอ จริงปะเนี่ย
อ่ะแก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 ะอ่ะแกะแกะ อ่ะแกะแกะแกะ เฮ้ย
จะบอกนะว่าแป๊บนึงจะบอกว่าใส่ไม่ได้ไม่ใส่เนี่ย
ไม่คืออันเนี้ยปิงลองใส่แล้วมันหลวมนิดพี่ไม่ใส่อะไร
พี่ไปลองแล้วเลยเนี่ยพี่เลยไม่ซื้อ
จริงเหรอ จริงเหรอ
อ่ะ
ใส่ได้
มี
ไม่พี่ไม่ลองใส่ดูไม่คือ
ลองสวมดูก็ได้มีลองสวม
เออ
ไม่คือ
ไม่ใส่ได้ใส่ได้แต่มันแน่นมาก
จริงเหรอ
จริงอ่ะคอรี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 
โอ้ ไม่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 เดี๋ยวนะ
แต่เดี๋ยว
ลองดูลองดูลองดู
ไปลองมาแล้ว
จริงเหรอ
ลองดู
ไปลองมาแล้วไซส์นี้ไปลองกับบอสมาเลย ไม่แต่ใส่ได้ใส่ได้แต่แค่มันแน่นเฉยอุ้ย thank you น้อง
ไม่ปิงก็ซื้ออันนี้มาคู่หนึ่งแต่คือปิงอะใส่แล้วมันแบบ
อ่า
รวม
เอางี้เอางี้
มาเลยตลอด
ใครเชื่ออยู่เยอะปะ
ข้างหน้าข้างหน้าไม่เหมือนกัน
นี่ผมตั้งใจซื้อมาไหนเนี่ย
ใช่เชื่อ
เนี่ยปิงอันเนี้ยที่พี่มีนถือก่อนไงแต่พี่มีนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ยช่วยถือไง
ไอ้มีนเปิดมาหน้าช็อก
เออ
ปิงช็อกกว่า
แบบภาพ
เพราะ
ภาพชัดเจนเลย
มัน max แค่29ไงประเด็นอ่ะ
ใช่ใช่มันแม็
เออใช่
มัน max แค่
ใช่
กแค่นี้
เพราะว่า
ใช่
พี่จะถามว่ามีแบบ
29 ไม่รู้ใครใคร
คือถ้าหา
เนี่ยโอ้
โอเค
ไซส์พวกเนี้ยที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีอ่ะไม่มีเว้ย
ใช่เลย ใส่ได้
ได้นี่ไง
ใส่ได้
แต่แค่มันหน้ามันจะบีบหน่อย
ฟิตปะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
แค่นั้นเอง
แล้วมันฟิตปะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่อย่างงี้คือรู้สึกฟิตมากไหม
ไม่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 ฟิตไม่ฟิตขนาดนั้นใส่ได้
คิดอีก มุงมิงพูดเอาใจน้อง
เฮ้ยพูดจริงใส่ได้
ไม่เพราะว่าปิงใส่อ่ะปิงฟึบอ่ะ
แต่ความเงยหน้าขึ้นมา
ฟึบแล้วมันได้เลยอ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
คือถ้าสมมติว่าปิงอ่ะใส่แล้วปิงจะรู้สึกแน่นๆเนื้อปิงก็จะไม่กล้าซื้อแต่เนี้ยปิงรู้สึกปิงใส่แล้ว
เฮ้ยใส่ได้
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ใส่ได้แต่ข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้ายข้างซ้ายชิวเลย
ใส่ข้างหนึ่งก่อน
จริงๆเท้าขวา
ไม่เชื่อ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 
มันใหญ่กว่า
ไม่เชื่อ
ต้องรอให้
ไม่คือที่ซื้อคู่นี้ให้เพราะว่าตอนนั้นอะไปร้านใช่ไหมพี่บอกว่าสวย
แล้วรู้ได้ไงว่าจะต้องเป็นคู่เนี้ยเพราะว่ามีนบอกว่ามีนอยากได้เหรอ
เนี่ย
ใช่พี่บอกว่าสวย
ข้างซ้ายชิว ขอบคุณครับ
เออเข้าระวัง แว่นหล่นระวังแว่นหล่นหล่นแว่นหล่น
thank you
เออ
ทำยังไง
แน่นอน
ดีใจดีใจ
เกือบเกือบแล้ว <laughs> ใส่ได้จริงๆใส่ได้ครับขอบคุณครับ เย้
ปิดจ็อบ
จ็อบ